สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาพามาชมน้องอ๊ะอายอ๊ะอายโอ้ยอีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักนะครับน้องอ๊ะอายนี่ถือว่าทำความดีได้กตัญญูได้คลิปล่าสุดนะครับอืมบอดนกบอดนกพ่อจ๋าพ่อจ๋านี่พาแฟนคลับมาเบิงนะครับ น้องอ๊ะอายนี่เพิ่นเงินเก็บเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นได้ซื้อของขวัญนะครับไปให้คุณย่าคุณย่าไปอวยพรในวันเกิดพี่น้องไปเบิงว่าของขวัญพิเศษจากน้องอ๊ะอายเป็นอีหยังนะครับ
พี่น้องจ๋า มื้อนี้อีหล่าใช้เงินเก็บสะสม หนึ่งปี ที่เข้ามาอยู่ในวงหมอลำเสียงวิหคค่ะ แล้วก็ซื้อทองของขวัญเป็นของขวัญวันเกิดให้ย่าค่ะ ว่าแต่ซื้อของขวัญวันเกิดให้ย่าครั้งแรกค่ะ
ใส่แค่เบิ่งดูลูกให้พี่น้องเบิ่งดูเป็นไงสวยบ่ ทองหนึ่งบาทพี่น้องครับเครื่องเครื่องแสน <laughs> เกือบเครื่องแสน นี่ โอ้สวยเลย เธอก็สิดีใจเนาะร้านเสื้อให้นะเออ ครับเค้กวันเกิดเดย่าลำดวน อ่ะ เวลาเก็บใส่เดี๋ยวพอจะพัดจุดเค้ก
เก็บจั่งใดจ้ะ
ไม่พอเก็บให้ซะ
สิยาวโพด
เอาอาหารกินน้ำเย็นแต่ปะไหนก็ยังเสียกินขี้แคบขี้อย่างนี้ เดี๋ยวมาเนาะพี่น้องเลย ไปเสียบจากดอกนั่น
ห้าดอกค่ะ
ได้ดอก โอเคพอแล้วลูก หาแล้วที่นั่น
หนูเล่นนะ ไอายมีกาแฟ
ถือดีๆเด้อไม่ง่ายเอ้ย
อ้าอย่ามันปิ้น อุ้ย ยายตุ
ไม่ไม่เจ๊ เต้นอยังใส่ละลูก ไปเสื้อไผ่งา ไปงานก็รู้ว่าติดของสายไฟลง ไปมาพี่มัน ไปรับ บ่เห็นหน้าเห็นหนวดเที่ยคุณแม่ Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to เอาอวยพรคุณย่า
จากก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน
เออให้ยายด่วนสุขภาพแข็งแรง อย่างเดียวทันหลายอย่างอื่นหลานกับสิพาโต พาหาอยู่หากินคือเก่าหั่นล่ะหลานดูแลดีคือเก่าขอให้แต่สุขภาพดีซั่นล่ะครับผมอย่าเจ็บอย่าป่วยเด้อคุณยาย
เจ้าก็คือกันล่ะให้เฮงๆปังๆให้ มีแรงพาลูกพาเต้า ร่ำรวยเฮงๆปังๆการงานก็อย่าได้ขาดเด้อลูกเด้อ มีแต่งานไหลเข้ามาหลั่งเข้ามา
เอา
พาเสียงวิหคโด่งดังไป คือ จั่งเสียงนกเสียงกาเสียงจรวด ให้ดังก้องฟ้า
อ่าโอเค แล้วนี่ของขวัญเขามาเซอร์ไพรส์คอยปอผ้าไปซื้อ เอาเปิด นั่นเก็บเขานั่นล่ะ เออเอาใส่ยายล่ะ เอาไห้เสียหลานเลยวะ ไห้เสียหลานเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้หลานซื้อก็มาเซอร์ไพรส์เพิ่น
กับอีหลา กับแม่พาลำบากแม่ แม่ภูมิใจหลายลูก ให้อีหลาได้ลูก
ใส่ให้ยาครับ
ใจกับอีหลาหลาย แม่พาลำบาก
เออน้ำตาสิไหลนะ น้ำตาสิไหลน้ำ
ขอให้ปังๆนะลูกเด้ออีหลาตั้งใจ เฮ็ดหยังทำหยังให้สมความอีหลาอยากเฮ็ดอยากทำกับพ่อเด้อลูกเด้อ สู้เอาทนเอา
เอ่อขอบคุณพี่น้องอีหลาคุณหาหักหากล่องขอบคุณแม่พี่น้องทุกคนที่หักที่เมตตาน้องอาอาย
ค่ะอีหลาน้อยก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนที่เมตตาอีหลาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยาก็คือกันเด้อขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่ฮักและเมตตาอีหลากับยากับเสียงวิหค มีวันนี้ได้ก็จากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี และพ่อนกของอีหลาเด้อ มีวันนี้ให้อีหลาจนได้มี อันนั้นอันนี้ ได้ดูแลยาได้อยู่สุขสบายเท่าซุมื้อนี้ขอบคุณลูกหลายๆเด้อลูกเด้อ
อดเอาเด้อยายเงินมาสู่น้ำหลานกัน
จ้า
อดเอา จะน้อยเป็นสาวมาก เบื้องยากไปนาคู่ปอซ้อยกัน
แม่
เอาสาระลาพี่น้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม
เบิ่งแล้วเห็นแล้วก็น้ำตาไหลนำพี่น้องความกตัญญูของน้องอ๊ะอายนะครับเป็นอีกหนึ่งของขวัญชิ้นสำคัญ จากน้ำพักน้ำแรงของอีหลาจากน้องอ๊ะอายนะครับที่มอบให้คุณย่าโอ้ นะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขออวยพรนำให้สุขภาพแข็งแรงได้อยู่กับหลานโดนๆนะครับถึงที่สุดที่สุดถ้ารอ นะครับได้เบิ่งความสำเร็จไปก็นี่ได้เบิ่งการก้าวเดินเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของน้องอ๊ะอายโดนๆเด้อนะครับสุขภาพแข็งแรง ครับสำหรับโมเมนต์นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นี่แหละพี่น้องความสุขความกตัญญูนี่คือสิ่งที่ตอบแทนอันล้ำค่า